สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้มาใส่เบ็ดอีกแล้วนะครับ เพิ่งเลิกงานมานะครับ ตอนนี้เวลา6 โมงพอดีครับผม กับหมายข้างอบต.นะครับ ติดถนนใหญ่นะครับนี่ฮะถนนใหญ่เหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่ามีใครใส่ไปแล้วหรือยังนะแต่ก็เดี๋ยวมาลองนะครับ กับเหยื่อนะครับเหยื่อเขียดนะครับเมื่อคืนนี้ออกไปจับเหยื่อเขียด นะครับ พอได้ใส่อยู่นะครับ นี่นะครับ เขียดจนานะครับ กับชุดอุปกรณ์นะครับเซตเดิมที่ใส่เป็นล่าสุดนะครับเป็นอุปกรณ์จากปีที่แล้วนะครับ นี่ฮะ เบ็ด50หลังครับวันนี้ มาลุ้นมาชมกันครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเดินใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวน่าจะ ใส่ก็น่าจะเสร็จค่ำพอดีนะ เขียดก็จับไม่ได้เยอะนะครับเมื่อคืนนี้ค่อนข้างจะหาตัวยากเลยนะครับกว่าจะได้นี่ ก็น่าจะสัก น่าจะได้ใส่รอบนี้หมดก็หมดพอดีนะครับ เขียดตัวไม่ใหญ่นะครับนี่ตัว ไหนเอ่ย ตัวเล็กๆนะครับนี่ นะครับ พยายามสะสมนะครับผมออกไปจับตั้งแต่ ประมาณสัก1 ทุ่มนะครับ จน5 ทุ่มนะครับได้มาประมาณสัก 70-80 ตัวนะครับได้ใส่รอบนึงนี่แหละกับเบ็ด50หลังนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวขอลงมือก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ตัวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกันนะครับผมรอติดตามชมกันครับ ครับผมกลับมายามแล้วนะครับ ลงไปหลังแรกนะครับเมื่อกี้มองไปเหมือนจะมี ปฏิกิริยานะครับ ฝั่งทางนี้เหยื่อยังอยู่อยู่นะครับนะ นี่ใส่เหยื่อเขียดนะครับ อุ้ยนู่นกระโดดไปนู่นฮะอุ้ยตัวสวยนี่ว่า ตัวสวยตัวสวยครับโอ้กระโดดเลยฮะโอ้โห หลังแรกได้การเลยฮะ อุ้ยตัวนี้สวยครับ นี่ฮะ โอ้โห เบ็ดติดดีอยู่นะครับเบ็ดเข้าดีอยู่ ตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับกับแขนนะครับ มันจะได้การอยู่นะ ดูกับแขนนะใกล้เคียงกันอยู่นะครับ โอเคครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผมหลังแรกเลยนะครับ หลังแรกแล้วก็หลังตรงข้ามนี้ยังไม่มีปฏิกิริยานะครับ โอเคครับผมปลดปลากันครับตัวแรกมานะฮะเปิดประเดิมด้วยตัวสวยแล้วครับ ดูกับมือครับผม นี่ฮะ โอเคครับผมปลดปลากันฮะ ติดแน่นอยู่ฮะ หลังนี้มันจะโดนดึงนะครับ ดูคันเบ็ดโน้มๆนะฮะ อยู่หรือเปล่าครับผม อยู่ไหม อยู่ฮะอยู่ เป็นไอช่อนนะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวสวยนี่ตัวสวย โอ้ ไม้นี่ตัวสวยนะครับผมนี่ ตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้อยู่ แต่ก็สวยนะฮะ โอ้ติดแบบนี้ติดนานนะครับ ดูนะครับดูลักษณะการติด นี่ ครับผมเดี๋ยวจับไปดูกับมือนะฮะ นี่ครับผม แต้มที่2ครับ มาแล้วฮะโอเคครับปลดปลานะครับแต้มสวยนะครับนี่ หมายนี้ใช้ได้อยู่ ห่างตัวหน่อยแต่ตัวสวยครับผม โอเคฮะเก็บปลาครับผม นี่ฮะ มันผมจะเห็นปลาไหลนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเบ็ดหย่อนดูนะครับ เบ็ดหลังนี้เป็น เขียดตายนะครับ มีปลาไหลอยู่นี่ฮะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันเห็นเหยื่อแล้วครับเอาขวาแล้วครับ ขวาแล้วนะ ขวาไปแล้วครับ เดี๋ยวกระตุ้นมันหน่อย กระตุ้นมันหน่อยขวาหัวเลยนะครับ อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ดึงไปแล้วครับ ดึงไปแล้ว คายแล้วมั้ง จะคายนะไม่คายครับไม่คาย แต่มันยังไม่กลืนนะมันพยายาม ตอนนี้มันพยายาม จะกลืนเหยื่อนะฮะตอนนี้ผมจะ เร่งให้มันกลืนเหยื่อนะครับเนี่ยนะลอยขึ้นมาแล้ว ไม่รู้เข้าปากหรือยังนะฮะ แต่เราจะทำให้เหยื่อเหมือนเหยื่อมัน ยังมีชีวิตนะครับ ปลาไหลตอนนี้มันม้วนเหยื่อแล้ว ดึงแล้วนะครับโอ้ไม่อยู่ ยังอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวลองดูอีกทีฮะ
แต้มที่ 3ครับผมนู่นฮะ สะบัดขึ้นไปอยู่ บนต้นข้าวนะครับเนี่ยสะบัดพาสะบัดขึ้นไปนะฮะ เอาขึ้นมาครับเป็นปลาช่อนนะครับ นี่ฮะตัวสวยใช้ได้อยู่ ครับผมกินลึกนะครับนี่ กินลึกเลย โอเคหมดพอดีนะครับนี่หมดจุดสุดท้ายละ หลังนี้ยังอยู่นะครับ หลังตรงนี้โดนนะครับแล้วก็ หลังตรงนั้นนะครับ หลังตรงนั้นก็เหยื่อยังอยู่นะครับสุดแล้ว เป็น50หลังนะครับวันนี้ รอบแรกทำงานเพียง3แต้มนะครับแต่ว่า ปลานะ ปลาหลุดปากไป หลายหลังเลยนะครับ หลุดไปหลายหลังเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เหยื่อหรือเปล่า วันนี้ใช้เหยื่อเขียดนะผมไม่แน่ใจว่าลักษณะการกิน เหยื่อเขียดเป็นยังไงถึงได้หลุดนะครับ แต่ตัวที่ติดเนี่ยครับลักษณะที่ถ้าเป็นตัวไซส์ใหญ่ๆไซส์ขนาดนี้นะครับ นี่ฮะติดแน่นเลยนะครับนี่ ครับ โอเคครับผม3แต้มครับ เดี๋ยวเดินกลับไปลุ้นอีกทีนะฮะเผื่อมีเข้ามานะครับผม เก็บปลากันครับ กลับมายามรอบ2แล้วนะครับ ก็ ทิ้งช่วงไปนานอยู่นะครับผม เนื่องจากว่า พอยามรอบแรกเสร็จนะฝนตกนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา6 ทุ่มกว่าแล้วนะฮะ ฝนหยุดนะครับก็เลยได้ออกมายามนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะถ้ามีช็อตที่ได้ตัวนะ ฝนตกด้วยผมก็ไม่รู้ว่า ปลามันจะกินไหมฮะ กับเหยื่อเขียดเนี่ย เพราะถ้าฝนตกนะไม่รู้ว่าเขียด ปลามันจะดิ้นปลามันจะได้ยินเสียงเขียดดิ้นไหมนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันฮะ หลังนี้ยังอยู่ เหยื่อยังอยู่ โอ้หลังนี้สะบัดหลุดนะครับโอ้ยยังอยู่อยู่ครับอยู่โอ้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  โอ้ ฮะ หลังนี้อยู่ครับ หลังที่สองนะ โอ้ย ทำไมฉันปักแน่นจัง เดี๋ยวดูดีๆก่อนนะ ว้าวตัวสวยครับ ตัวสวยเลยครับผมโอ้ติดขอบปากบนนะนี่ โอเคฮะแต้มแรกของรอบสองครับมาแล้วครับผมโอ้ตัวสวยนะครับนี่ ดูกับมือครับ ตัวสวยๆอ้วนๆเลยนะครับผมเก็บปลากันครับผม จะถ่ายให้ดูเร็วๆนะครับ ก็จะได้คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับผม โอ้อ้วนปักครับ <laughs> ยามเบ็ดรอบสองได้ ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับผม ได้ยินเสียงฝนมาครับและลมมันก็พัดมาทางนี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราดูสักพักก่อนครับ ให้ฝนหยุดก่อนแล้วลงไปยามนะ ฝนกำลังจะมาอีกนะครับ ฝนได้ยินเสียงฝนตกอย่างแรงนะครับแล้วก็ตามทิศทางลมแล้วก็น่าจะพัดมาทางนี้ฮะ โอ้ใส่เบ็ดช่วงนี้ ช่วงพายุเข้านะฮะลำบากลำบนฮะ เสื้อกันฝนก็ไม่มีครับผม โอเคฮะเดี๋ยว เราดูสักพักหนึ่งก่อนครับ แล้วค่อย น่าจะแล้วฝนหยุดแล้วจะลงไปยามใหม่ครับผมยามได้ไม่ถึงครึ่งเลยฮะ โอ้เวรกรรม หลังจาก ฝนหยุดนะครับก็เดินยามนะครับ เพิ่งจะเจอแต้มที่2นะครับมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เจอปลาเนื้อดีนะครับผม เป็นปลาเนื้ออ่อนนะฮะ เอาขึ้นมานะตัวสวยอยู่นะ นี่ครับผม นานๆทีเราจะได้เจอนะครับ ปลาอย่างนี้น่าจะเอามาจากห้วยนะครับนี่ แหมที่สำคัญนะฮะดูนี่ครับ ดูที่หางครับ <laughs> ได้กันได้เป็นปลาพิการนี่นะครับ เป็นปลาดีนะครับ ปลาเนื้อดีนะครับ แต้มที่2นะครับ ฝนตกนะครับระดับน้ำขึ้นนะครับ ทำให้เหยื่อเรานั้น สายมันหย่อนนะครับเดินปรับเหยื่อไว้นะครับมาลุ้นเอาช่วงเช้านะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับ รอลุ้นหลังจากฝนตกนี่แหละ ถ้าปลาจะกินก็จะกินช่วงนี้นะฮะ โอเคครับผมปลดปลาก่อน เจอปลาเนื้อดีนะครับผม แต่ว่าหางเนี่ยฮะไม่รู้หายไปไหนแล้วนี่ โอเคครับผม นี่ฮะระดับน้ำขึ้นนะครับดูจากเหยื่อแล้วนะครับ ปกติเราจะ ปักให้เหยื่อมัน ลอยน้ำอยู่ประมาณครึ่งตัวนะครับ สำหรับผมนะ อันนี้มือ คือ เหยื่ออยู่ในน้ำทั้งตัวเลยนะครับแล้วสายก็หย่อนด้วยนะครับ ต้องปรับใหม่ครับ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ เอาสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งนะเพราะว่าต้องเผื่อไว้นะคิดว่าระดับน้ำน่าจะขึ้นไปอีก โอเคอยู่ระดับนี้ จึงต้องสูงกว่านี้หน่อยหนึ่ง เผื่อน้ำขึ้นอีกเนี่ย โอเคครับ ต้องปรับไว้นะครับแล้ว ค่อยลุ้นตอนเช้าเอานะฮะ ช่วงนี้ฝนยังตกอยู่ปลา ไม่กินนะครับ สำหรับเหยื่อเขียดเนี่ย อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับผม ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วนะครับ ฝนตกนะครับโอ้ย สำหรับทริปนี้ฝนตกเนี่ย ค่อนข้างหาตัวยากหน่อยนะครับ ตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดนะครับ น้ำก็ขึ้นนะครับ ปัญหาคือพอฝนหยุดแล้วแต่น้ำก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ เรามาดูกันครับ มาลุ้นกันครับว่า จะมีผลงานในรอบกู้ให้ได้ชมกันไหมนะครับ รอบแรกนั้นได้ไป กี่ตัว3ตัวนะครับ รอบ2นี่2ตัว นะครับ ก็ฝนตกก็ได้ ยามแค่2รอบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ รอบกู้นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับรอชม จุดที่ได้ตัวเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะหลังนี้ครับ มาลุ้นกันครับอยู่หรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย อยู่ไหมครับ เอ้ยเหมือนจะอยู่นะ อุ้ยอยู่ครับโอ้โหตัวสวยครับตัวสวยเดี๋ยวนะ ตัวสวยเลยครับ น้ำขุ่นๆนะฮะ โอ้โห เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วแต่น้ำขุ่นนะในโทรศัพท์อาจจะไม่เห็นตัว โอ้ โหตัวใหญ่ครับ ไหน ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เดี๋ยว นี่ติดยาอยู่นิดนึง โอ้ยใหญ่อีกแล้วติดขอบปากบนนะนิดนึง โอ้ย ดีนะฮะยังไม่หลุดนะครับ นี่ฮะ เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่อีกแล้วครับหมายนี้นะครับ ตัวห่างตัวนะครับแต่ว่าไซส์สวยเลยนะครับ นี่ครับผม โอ้โห เนี่ยฮะกู้เบ็ดมาได้กี่หลังนะครับ5หลังนะครับ หลังที่6นะครับเอาแล้วนะครับ โอเคครับผมเก็บปลานะครับเดี๋ยว คอยไปดูกันข้างบนนะฮะ สวยๆเลยครับตัวนี้นะครับโอ้โหติดขอบปากบนนะ นี่ติดขอบปากบน โอเคครับผมสวยๆเลยหลังนี้โดนดึงนะครับนี่ แนบไปกับคันนาเลยนะครับผม ปลายคันเบ็ดจมเลยนะฮะ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับ ไหน อยู่ไหมเนาะลักษณะอย่างนี้เหมือนจะเป็นปลาไหลนะดึงขนาดนี้นะครับ แต่รอยเกี้ยวด้านใน ก็ไม่เห็นนะไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าโอ้รอยเกี้ยวด้านใน เหมือนจะมีรอยเกี้ยวด้านในนะครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าไล่ไปครับ เนอะไปตาม ที่มีรอยเกี้ยวจริงเลยครับแต่ไม่แน่ใจจะอยู่หรือเปล่านะครับ เอาไม่อยู่ครับ <laughs> ไม่อยู่ครับผม น่าจะเป็นปลาไหลนะครับ ลักษณะกินแบบนี้ ต้องมาดูดวงเบ็ดแล้วล่ะ ไหนดูดวงเบ็ดสิครับ ยังอยู่ในสภาพดีอยู่ โอเค ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะครับผม ไม่เหยียดนะ โอ้โหแต่ว่าดูดึง โหดมากครับ เนี่ยยังดีอยู่ โอเคครับ ไปต่อครับ ไม่อยู่นะครับ หลังนี้ กูเบ็ดกลับมาเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> สรุปนะครับ รอบกู้เช้านะครับ ได้มาแค่แต้มเดียวนะครับ ใส่เบ็ดทริปนี้นะครับ มีแต่ถอยลงถอยลงนะครับ รอบแรก ได้3นะครับ รอบ2ได้2แล้วรอบกู้ได้1นะครับ ถอยลงมานะครับ3 2 1นะครับ แต่ เรียกว่าตัวสวยนะครับ อันนี้คือผลงานใน2รอบแรกนะครับ เนี่ย ตัวไซส์สวยนะครับ ปลาช่อนอยู่นี่4ตัวนะครับ แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนนะครับ มันตายแล้วผมก็เลย ทำไว้แล้วนะครับ แช่ตู้เย็นไว้แล้วนะครับนี่ฮะไซส์สวยนะครับ ห่างตัวแต่ไซส์สวยนะครับ ส่วนตัวที่ได้เมื่อเช้ายังอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวออกมาให้ชมนะสักครู่หนึ่งนะครับ น่าจะไซส์น่าจะเท่ากันกับ ตัวใหญ่นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แกะก่อนนะฮะ นี่ครับ เนี่ย ประมาณเท่าข้อแขนผมเลยนะครับ ใหญ่กว่าหน่อยใหญ่กว่าข้อแขนหน่อยนึงนะฮะ โอ้โห นะครับ เหมือนฝาแฝดกันเลยนะฮะ ไซส์ใหญ่ นั่นครับ เห็นไหมฮะ ไซส์ใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นไซส์เดียวกันเห็นไหมครับ ปลาหมายนี้มีแต่ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์เล็กไม่เจอเลยนะครับ แต่ว่า พอมีแต่ไซส์ใหญ่ ก็จะห่างตัวเลยนะครับ ก็สรุปครับ 6 แต้มนะครับผม 6 แต้มกับปลาเนื้ออ่อนนะครับ แต่ตัวสวยๆเลยครับ แต้มสวยๆนะครับ หมายนี้ เหยื่อไม่เปลืองครับเพราะปลาไม่ค่อยกินกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า น้ำยังไม่นิ่งนะครับ น้ำยังไม่นิ่ง น้ำยังขึ้น ฝนยังตก น้ำยังขึ้นนะครับ ระดับน้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ก็ ปรับน้ำตามปรับเหยื่อ ตามน้ำไปทุกรอบเลยนะครับ ทุกรอบที่เดินยามนะครับ น้ำยังไม่นิ่ง ก็อาจจะเป็น สาเหตุที่ทำให้ปลามันยังไม่อยู่นิ่งนะครับ ยังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ รอดูนะครับ รอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ รอให้น้ำนิ่งฝนหยุดนะครับ เดี๋ยวอาจจะ เจอตัวแบบว่าทีๆนะครับ เจอตัว เยอะๆนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ประมาณนี้ไปก่อน แล้วก็ต้องใส่นะครับ มีเหยื่ออยู่ก็ เย็นนี้ก็น่าจะใส่นะครับ เหยื่อยังเหลือนะ เพราะว่า พอพักนะครับ ผู้ยามเสร็จก็ไป หาจับเขียดเพิ่มอีกนะครับ ก็พอได้มานะครับ พอได้มา ก็น่าจะใส่ได้วันนี้อีกนะครับ แล้วก็เหยื่อ ไม่ค่อยเปลืองด้วยครับ ปลากินปลาเล็กไม่ค่อยมีกวนนะครับ โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับผลงาน คลิปตกปลานะคลิปใส่เบ็ดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ <laughs> คงงดหนังไปก่อนนะครับ หนังก็ลงไม่ได้กันนะครับ ฝนตก แล้วก็ช่วงนี้ก็งานเยอะด้วยนะครับ นี่ก็ เลิกงานมาก็มาหาผลงานให้ชมกันนะครับ ทางด้านการหาอยู่หากินนะครับ ไปแล้วครับผมฝาก ติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ว่าจะไป ใส่เบ็ดแล้วก็จะได้ตัวมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ